เดี๋ยวนี้มนุษย์เงินเดือนนะคะ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของกิจการกันมากขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้ง่ายและเร็วก็คือการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการ SME นั่นเองนะคะ แต่ว่าใช่ว่าการเป็นผู้ประกอบการ SME จะประสบความสำเร็จไปทุกคนนะคะ ต้องมีคนที่ล้มเหลวบ้างนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากเป็นคนที่ล้มเหลวใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาฟังกลยุทธ์ในช่วงของ Marketing Guru ในช่วงนี้ค่ะ เมื่อเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการ SME แล้วนะคะทำอย่างไรไม่ให้ตัวเองเจ๊งในธุรกิจของตัวเองนะคะ มาพูดคุยกับอาจารย์วิทยา จารุพงษ์โสภณสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
SME มันมีทั้งเจ๊งแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
แบ่งเป็นครึ่งๆไหมคะสำหรับสัดส่วนของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลว
โอ้ คือภายใน 3 ปีเนี่ยนะครับจะเจ๊งไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับ SME นะครับเพราะฉะนั้นหาผู้ประกอบการที่อยู่รอดปลอดภัยนะครับเกินอายุ
ค่ะ
3 ปีเนี่ยครึ่งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นหลายๆธนาคารเนี่ยจึงมีความเข้มงวดมากสำหรับ SME เวลากู้แบงก์เนี่ยนะครับสำหรับหน้าใหม่เลยไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนเลยจะไม่อนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นต้องมีประสบการณ์ทำธุรกิจมาไม่ต่ำกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
3 ปีเพราะลดความเสี่ยงไปแล้วครึ่งหนึ่ง
อืม ค่ะดังนั้น 3 ปีนี้เราต้องดำเนินธุรกิจของเราให้อยู่รอดไปก่อน จากนั้นถ้าจะขยายกิจการให้อยู่ต่อไป ก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ทางสถาบันการเงินเนี่ยเชื่อมั่นในศักยภาพของเราทีนี้เนี่ยศักยภาพของเราที่พูดถึงนั่นก็คือกิจการของตัวเองไม่เจ๊ง
อืม ใช่ ครับ
แล้วก็ทำอย่างไรให้ไม่เจ๊งก็ต้องมีจุดแข็งของตัวเองด้วย
ครับคือ SME หลายๆรายที่เจ๊งเนี่ยนะครับเพราะว่าไม่มีความแตกต่างกับที่อื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่รู้ว่าจุดแข็งของตัวเองมีอะไรบ้างคือพูดง่ายๆไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเองไม่มีลูกค้าฐานลูกค้าที่เป็นของตัวเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
และเป็นกลยุทธ์ที่เป็นลักษณะธรรมดา
อืม
อะไรคือธรรมดานะครับก็คือชาวบ้านมีฉันก็มีนะครับอย่างร้านโชห่วยที่เจ๊งๆเนี่ยนะครับเขามีมาม่าขายฉันก็แค่มีมาม่าขายเท่านั้นเองอันนี้คือไม่มีจุดแข็ง
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
อย่างดูร้านกาแฟนะครับเวลาเราเป็นผู้ประกอบการทำร้านกาแฟนะครับหัวใจเวลาทำร้านกาแฟคือ
ค่ะ ค่ะ
location
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความแตกต่างก็คือต้องยึดหัวหาด location ให้ได้นะครับอย่างเช่นตึกเนี้ยนะครับทั้งหมดมี
ค่ะ
20 ชั้นนะครับชั้นกินหัวหาดเลยนะครับชั้น
ค่ะ
1 ชั้นอยู่เนี่ยชั้นของชั้นร้านเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นได้แน่ๆคนที่อยู่บนตึกนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นขั้นต่ำก็100และ100
ค่ะ
แก้วต่อวันและนี่คือสามารถเลี้ยงชีพได้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ผู้ประกอบการ SME เอาล่ะถ้าสมมติว่ารู้แล้วว่าจะต้องมีจุดแข็งเป็นของตัวเอง อย่างอาจารย์ที่ยกตัวอย่างไปว่าทำเลเนี่ยมาก่อนเลยสำหรับบางกิจการอย่างร้านกาแฟทำเลมาก่อน
ครับ
แต่สำหรับสินค้าประเภทอื่นค่ะถ้าเราไม่แข่งที่นวัตกรรมเราควรที่จะแข่งด้วยอะไรคะสำหรับ
ครับ SME เนี่ยแข่งนวัตกรรมค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
เนื่องด้วยงบประมาณที่มีจำกัดอยู่แล้วนะครับ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่องค์กรไหนนะครับ SME ไปแข่งนวัตกรรมนะครับ อันนี้เหนื่อยมากๆ เพราะใช้เงินทุนเยอะนะครับแล้วก็พัฒนาเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ได้ไม่คุ้มเสียแปลว่าจะสู้กับเจ้าใหญ่ๆ
ค่ะ
ค่อนข้างจะยากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น SME มักจะไม่ค่อยได้เลือกในส่วนที่เป็นนวัตกรรมนะครับหรือจะเป็นรูปแบบดีไซน์ก็ตาม
อืม ค่ะ
SME ถ้าเมื่อไหร่รูปแบบที่เป็นเน้นดีไซน์นะครับ ออกแบบรูปโฉมอะไรใหม่ๆ ถูกก๊อปอีกนะครับ วันนี้ออกปุ๊บพรุ่งนี้มาเลยนะครับอย่างนี้คือความยั่งยืนไม่มีเพราะฉะนั้น SME มักจะจุดขายเบอร์หนึ่งเลยนะครับ SME ที่ขายได้ในปัจจุบันนี้ก็คือเน้นการบริการนะครับเน้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
connection
ค่ะ
กับลูกค้า
ค่ะ
โดยที่เจ้าของเนี่ยแหละครับเป็นคนลงมือเองนะครับโดยมีสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า
ค่ะ
เป็นเซลล์ขายเองนะครับ
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเอง
ค่ะ
อย่างเช่นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ชน Power Buy Home Pro Home Work ดูแต่ละเจ้านะครับ
ค่ะ
เป้งๆ ใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เขามีแอร์ฉันก็มีแอร์ฉันมีทีวีเขาก็มีทีวี
ค่ะ
Panasonic เหมือนกัน เราก็แล้วยังไง
ค่ะ
เพราะหัวใจสำคัญคือเจ้าของกิจการจะอยู่ที่ operation เน้นงานบัญชี
ค่ะ
เน้นงานส่งของไม่ได้
ค่ะ อืม
เจ้าของกิจการต้องมีหน้าที่ปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าต้องอยู่หน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อพูดคุยกับลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
ใส่ใจข้อร้องเรียนลูกค้านะครับ
อืม
ดูแลเป็นพิเศษเหมือนลูกค้าคนสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ดูเจ้านี้นะครับในต่างจังหวัดลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับเขาเน้นอย่างนี้ คือทำอย่างไรที่จะจี้จุดอ่อนของคู่แข่งขันนะครับเน้นบริการเขา3วันติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ชั้นวันเดียว
ค่ะ
สั่งตอนนี้สั่งลูกน้องเลย ไปติดให้เลย ตอนนี้เดี๋ยวนี้
อืมค่ะ
นะครับ แล้วเขาทำตัวเหมือนสสครับ วันๆนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็คืออย่างเทศกาลเจที่ผ่านมาก็พ่อก็ไปผัดเจลงเจไปคลุกคลีกับประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม
แสดงว่าเราซื้อกันเพราะความคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ
ค่ะ
รู้จักเป็นอย่างดีในสังคม
ค่ะ
ราคาพอๆกันไม่ต่างกันมากแต่เน้นบริการจริง
ค่ะ ค่ะ อืมคือระยะเวลาในการที่เราไป keep connection ต่างๆเน้นในเรื่องของการบริการเราต้องทำตลอดไปไหมคะหรือว่าทำเป็นช่วงๆเฉพาะช่วงแรกที่ก่อตั้งกิจการหรือเปล่าก็ต้องทำไปตลอดอะคะ
ๆ ครับ ทำตลอดนะครับถ้าไม่ทำตลอดเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะมีปัญหาก็คือจะมีแกลบเกิดขึ้นความสัมพันธ์จะลดน้อยลง
ค่ะ
ในช่วงนั้นยอดขายก็จะลดลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าของกิจการส่วนใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าสินค้าไม่แตกต่างเหมือนกันเนี่ยเน้น
ค่ะ
Service After Sale Service นะครับบริการก่อนการขายหลังการขาย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเลย ดูร้านมุ้งลวดก็เหมือนกันนะครับ ดูเป็น
ค่ะ
SME เจ้าเล็กๆนะครับเป็นมุ้งลวดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเวลาเรียกเจ้านี้มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหเอาส่งเจ้าของนะครับ สามีภรรยาอายุ
ค่ะ
50 กว่านะครับมาวัดพื้นที่มุ้งลวดบานประตูทั้งหืมด
ค่ะ อ มค่ะ
แล้วก็แนะนำมีโน่นนี่นั่นเป็นกันเองมาก แล้วเขาจะเอาอะไรบอกได้หมด
ค่ะ
ราคาพิเศษ
ค่ะ
นัดวันจะมาติดตั้งวันนั้นวันนี้จะเอาอะไรมีหมดนะครับ
ค่ะ
แล้ววัสดุอย่างดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วลูกค้าเนี่ยแหละครับพอประทับใจปุ๊บเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยเป็น100หลัง
ค่ะ
200 หลังเขาก็จะบอกต่อ
ปากต่อปากอืมค่ะ
ปากต่อปากก็จะได้ที่อื่นด้วย
ค่ะ
วัน SME เนี่ยต้องทำดีกับลูกค้า
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดนะครับว่าเราจะไปทำสื่อประเภทอื่นๆเช่น
อืม
จะไปลงสื่อทีวีวิทยุจะไปจ้างเจมจิหรือ
อืม ค่ะ
ตังเนี่ยไม่มีแน่ๆนะครับ
ค่ะ
หรือจะไปลงสื่อวิทยุ อันนี้ก็มีงบประมาณจำกัดเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะวิธีการคือการทำการตลาดกับลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เจียดงบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับให้ลูกค้าเป็นคนได้ประโยชน์โดยตรง
อืม
โดยที่ไม่ต้องผ่านสื่อใดๆนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมมีอะไรบ้าง อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเชิญลูกค้ามาที่ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าว
ค่ะ
มาเรียนไหมวิธีการทำซูชิ
อื
นี่นะครับการใช้อุปกรณ์ดังต่อไปนี้
ม ค่ะ
train สำหรับลูกค้าของร้านเท่านั้น
ค่ะ
และระหว่างที่ train 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง มีโอกาสพูดคุยอีกนะ
อืม
มีความสนิทสนมสามารถ cross sell สินค้าอื่นได้ด้วย
ค่ะ
เขาจะเจียดพื้นที่บางส่วนของร้านนะครับมาจัดงานอีเวนต์มาจัดงานปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ คือทำยังไงก็ได้ให้ชนะใจลูกค้าด้วยไม่ใช่ว่าชนะแค่เงินอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยไม่เฉพาะที่เป็นคู่แข่งรายใหญ่เท่านั้นอย่างที่อาจารย์บอกไปว่ามี Home Pro Home Work ต่างๆ คู่แข่งก็เป็น
ครับ
SME ด้วยกันนี่แหละที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ทำเลเดียวกันทีนี้นอกเหนือจากบริการที่เราจะต้องเน้น
ครับ อืม
connection ที่เราจะต้องทำ
ครับ
กลยุทธ์ราคามีความสำคัญไหมคะ SME จำเป็นต้องใช้ไหม
คือถ้า SME เนี่ยจะเน้นราคานะครับ แข่งยากเหมือนกัน เพราะถ้าเมื่อไหร่
ค่ะ
SME เน้นราคานะ เจ้าใหญ่ก็บี้ราคาได้ ต้นทุนเขาต่ำกว่าอีก
อืม ค่ะ
แล้ว SME ที่อยู่ไม่รอดเพราะเน้นราคานะครับ
ค่ะ
อันนี้จากวิจัยจากทั่วโลกนะครับ confirm อันเดียวกันเลยนะครับ SME ที่เจ๊งๆ เพราะเน้นราคา เราลดคู่แข่งขันลด
ค่ะ
เราลดคู่แข่งขันลด แล้วสุดท้ายต้นทุนเราแพงกว่าคู่แข่งขัน ก็คือต้องปิดกิจการไปในที่สุด
อืม ค่ะ
วัน SME ที่อยู่รอดจะไม่ได้เน้นราคาเป็นตัวตั้งนะครับ
ค่ะ
ชื่อเน้นบริการขายแพงกว่านิดนึงแต่ยอมรับได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในระดับที่ลูกค้าพอจ่ายไหวนะครับ
อืม
วัน SME ส่วนใหญ่จะมาแนวการบริการหลังการขายนะครับ
ค่ะ
ราคาแพงกว่านิดนึงนะครับ
ค่ะ
ปฏิสัมพันธ์ดี
ค่ะ นอกเหนือจากจุดแข็งทางด้านของการบริการ Keep Connection ไว้
ครับ
Solution ก็มีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ การตลาดสมัยใหม่จะยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นคลื่นของคุณหัตถยาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
กรณีของ Green Wave ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เวลาทำคลื่นวิทยุเนี่ยนะครับ กรณีอย่างนี้ถ้าเป็นการตลาดสมัยก่อนเลยแหล่งที่มารายได้จะมาจากสปอนเซอร์ในการลงโฆษณานะครับกับคลื่นวิทยุต่างๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
และรายได้ส่วนนี้ค่อนข้างจะลดลงเรื่อยๆ และเพราะมีการแข่งขันด้านราคานะครับ
อืม ค่ะ
เพราะคลื่นมันเยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับ วิทยุชุมชนก็มีนะครับเพราะพอคลื่นเยอะขึ้นค่าโฆษณาก็ลดลงตาม
ค่ะ ค่ะ
แหล่งที่มารายได้ก็น้อยลงด้วยนะครับ
ค่ะ
ไหนจะโสหุ้ยค่าที่มาค่าวิทยากรต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ
ค่าดีเจอีก
ค่ะ
วันที่มาก็คือต้องยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลางทำการตลาดล้อมรอบลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง Green Wave
ค่ะ
นะครับ Green Wave เนี่ยเห็นชัดเจน อย่างวันนี้วันศุกร์นะครับ
ค่ะ
วันศุกร์ก็จะมีนอกจากแหล่งที่มารายได้นะครับเขาจะมาจากค่าโฆษณาแล้ว
ค่ะ
เขาจะมีรายการ
อืม
Club Friday
ค่ะ
นะครับ Club Friday ได้อะไรบ้าง นี่คือเป็นตัวอย่างของการบริหารจัดการฐานลูกค้าเก่า
ค่ะ
ให้ฐานลูกค้าเก่าที่ฟังอยู่ปัจจุบันนี่แหละนะครับ มาฟัง Club Friday
อืม
เป็นเรื่องรักๆของชาวบ้านเนี่ยนะครับ ชาวบ้านก็จะชอบมากนะครับในการฟังเพื่อจะอินกับประสบการณ์ตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พออินเสร็จปุ๊บผลพวงจากรายการนี้นะครับก็จะมีเพลงใหม่ๆออกมา
อืม
โดยที่ Green Wave ไม่ได้เชี่ยวชาญในการแต่งเพลงนะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นมืออาชีพ แต่มีพันธมิตรในการแต่งเพลงให้
ค่ะ
โดยใช้เนื้อหาคอนเทนต์เดิม
อืม ค่ะ
ในการแต่งเพลง
ค่ะ
ขายเพลงได้
ค่ะ
แล้วเนื้อหาเอาคอนเทนต์นี้แหละครับ ไปทำเป็นซีรีส์เป็นหนังนะครับหนังสั้นได้อีก
อืมอืม ค่ะ
ขายโฆษณาได้อีก
ค่ะ
และคอนเทนต์เดิมพี่อ้อยพี่ฉอดก็ไปเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กได้อีก
ค่ะ
นะครับ ก็สามารถขายรายได้ได้อีก
ค่ะ
นี่คือการบริหารจัดการคอนเทนต์โดยใช้ฐานลูกค้าเกิดลูกค้าเดิม
ค่ะค่ะ
ลูกค้าเดิมก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยต่อหัวเพิ่มสูงขึ้น
อืมค่ะ
และฐานลูกค้าเก่าถ้าเน้นไลฟ์สไตล์นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่คุณจอยบอกไปว่าเอ้ยเราจะมี
ค่ะ
lifestyle marketing นะครับของคุณเปิ้ลหัทยา
อืม ค่ะ
คำว่า lifestyle marketing คือ พฤติกรรมผู้ลูกค้าเนี่ยวันๆทำอะไรบ้างฟังเพลงอะไรบ้างนะครับชีวิตความเป็นอยู่มีอะไรบ้างเราจะตอบโจทย์ลูกค้านะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าเป็นแนวอายุ 40 50 ปีเนี่ยนะครับสังเกตดูไหม
ค่ะ
Green Wave เวลาเขาจัดคอนเสิร์ตเขาจะจัดคอนเสิร์ตที่เป็นแนวSeven Return แอมสวรักษ์นะครับ
ค่ะ
คือมันโดนใจกลุ่มผู้ฟังนะครับเขาจะไม่ได้เอานักร้องอะไรใหม่ๆมานะครับ
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นวัยที่สอดคล้องกับ
อืม
target group ที่ฟังเดิมของเขา
ค่ะก็ถือว่าเป็นการจับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดิมที่ฟัง Green Wave อยู่แล้วด้วยเวลาที่จะขยาย
อืม
solution ก็ยังคงเป็นลูกค้ากลุ่มเดิมแต่ว่าเป็น solution หรือว่าการบริการแบบใหม่แต่ว่ายังคงคอนเซปต์เดิม
ครับ อืม
ทีนี้อาจารย์ให้ราคากับกลยุทธ์หรือว่าจุดแข็งของ SME ตรงไหนมากที่สุดระหว่างบริการที่ดีการ
ครับ
Keep Connection รวมถึงการทำ
ครับ
solution
3 ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักพอๆกันเลยนะครับก็คือ
อืม
SME ที่อยู่รอดปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ
ทำทั้ง 3 เรื่องนะครับ ถ้าไม่ทำทั้ง 3 เรื่องนะครับ ดูตัวอย่าง Connection
ค่ะ
ถ้า Connection ไม่ดีนะครับ ลูกค้าก็จะใช้ราคาเป็นตัวตั้งในการต่อเจรจาต่อรองและราคานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น 1 Connection จำเป็นต้องมีเพื่อจะอัพราคาได้มากกว่าปกติสักนิดก็ยังดี
ค่ะ อืม
แต่อย่างน้อยราคาพอๆกันก็ยังซื้อเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ส่วนอันที่2 Solution ถ้าไม่มีแหล่งที่มารายได้จะหดลงหดลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อย่างกรณีคลื่นวิทยุเนี่ยนะครับคลื่นไหนบริหารไม่เป็นนะครับสังเกตดูได้
ค่ะ
ยิ่งตลาดภาวะตลาดติดลบแบบนี้
ค่ะ
ยิ่งโอ้โหแข่งขันกันดุเดือด
ค่ะ
พอแข่งขันกันดุเดือดปุ๊บเนี่ยแหล่งที่มารายได้ต้องมาจากที่อื่นๆอย่างกรณี
อืม
Green Wave เมื่อสักครู่นี้มาจากค่าทัวร์ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ไหว้พระเก้าวัดพม่าอีกนะครับจะได้รายได้จากส่วนนี้ด้วย
อืมค่ะ
โดยฐานลูกค้าเก่าหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ทำรายได้จะลดลง profit bottom line สุดท้ายจะบางลงบางลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะไม่ทำก็ไม่ได้
ค่ะ
after sale service ไม่ทำก็ไม่ได้อีกนะครับ
อืม
เช่นเดียวกันนะฮะ service เนี่ยตัวต้องทำเลยสำหรับ SME นะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าทั้ง 3 แบบนะคะที่อาจารย์บอกไปว่าจะต้องมีทั้งจุดแข็งในเรื่องของการบริการที่ดีนะคะ การที่ keep connection ไว้ตลอดโดยเจ้าของสินค้าเองนะคะขณะเดียวกัน solution ที่จะให้บริการกับลูกค้าก็มีความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันอาจารย์ให้ราคากับทั้ง 3 แบบที่เท่าๆกันนะคะ ผู้ประกอบการ SME ควรที่จะทำทั้ง 3 อย่างในเวลาเดียวกัน เพราะว่าคู่แข่งของคุณไม่ใช่แค่ SME ด้วยกันอย่างเดียวนะคะ เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ตอนนี้ก็ลุกไปในทุกพื้นที่ทุกทำเลที่คุณตั้งอยู่นั่นเองค่ะช่วงนี้จะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิทยา จารุพงษ์โสภณขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
และช่วงนี้เราส่งคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ